ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ป้าต๋อยคนมีเส้นนะคะ สิพามาขอโชคขอลาภกับปู่ขุนอุดมเนาะค่ะมื้อนี้กับสิพามาตามต่องวดที่แล้วกับเขาเนาะค่ะท่านผู้ชม เขาเลขธูปค่ะ ก็เลยสิพามาตามต่อกับของงวดวันที่ 1 กุมภาเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะท่านผู้ชม ไปตามต่อกับปู่ขุนอุดมกันค่ะ ว่างวดนี้ปู่เพิ่นสิให้โตใดเนาะค่ะเนาะไปงวดที่แล้วกับเขาเลขธูปค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ป้าก็เลยสิพาท่านผู้ชม FC มาตามต่อเนาะค่ะเนาะมากับสองมาวินสวัสดีมาวิน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
งวดที่แล้วกับเขาเด้เนาะ
แมนครับท่านผู้ชม เขาได้ครับเขาเลขธูปผมจำเลยว่าเป็นเลข74 745หรือ746นี่แหละครับ
อืม
ก็ถือว่าเขาเลขท้ายลอตเตอรี่2โตนะครับท่านผู้ชม
แมนค่ะ
ก็มื้อนี้นะครับก็สิได้พาป้าต๋อยนะครับคนมีเส้นมากราบไหว้พร้อมด้วยเอาผลหมากหมากไม้ของหวานนะครับ พร้อมด้วยธูปเทียนดอกไม้มากราบไหว้ขอโชคลาภนำปู่ขุนอุดมอีกเนาะครับ
เอาปู่ขุนอุดมมาหายามใดบ่เคยพลาดจักเทียเด้เนาะ
เขาเพิ่นให้สุงวดงวดที่แล้วก็
เข้าซุงวดเลย
เขาที่แขนเลขออกที่แขน
แม่น ที่เห็นนั่นน่ะ
เขาทุกงวดครับ เพราะว่าเพิ่นให้สุงวดนะ ถึงสิบ่ได้3โตก็ได้2โตอยู่ครับท่านผู้ชม
แม่น เข้าซุงวด
แม่น
ไปค่ะท่านผู้ชม
ไปครับเดี๋ยวไปกราบไหว้นำกัน
ไปกราบไหว้เตรียมขอโชคขอลาภกับปู่กันค่ะ นี่เนาะค่ะ ปู่ขุนอุดมมาหาปู่ยามใดปู่ก็ให้เขายามเขาสุเทียเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็สิมาขอต่อมาตามต่อกับปู่ขุนอุดมเนาะค่ะเนาะ มาเบิงปู่ว่าปู่เพิ่นสิให้ตัวใด แต่ว่าปู่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้อค่ะท่านผู้ชม มาอยู่ต่อหน้าปู่แล้วท่านผู้ชมอยากขอปู่ขอเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม อันนี้ค่ะเลขธูปของงวดที่แล้วที่มาขอกับทางช่องมาวินเนาะค่ะเนาะนี่
โอ้ยังอยู่อยู่เนาะ
เป็น 746ยังอยู่อยู่ค่ะท่าน้ผู้ชมนี่
โอ 746ครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม
นี่ค่ะท่านผู้ชม
746
นี่ที่มากับอันช่องมาวินเพิ่นเนาะค่ะเนาะเบิ่งเด้อ
ครับ
746ค่ะท่านผู้ชม ปู่เพิ่นก็ให้เขาอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะท่านผู้ชม
ผมก็บอกท่านผู้ชมอยู่นะครับว่าปู่ขุนอุดมนี่
เพิ่นศักดิ์สิทธิ์
เพิ่นให้สุงวดไหมครับท่านผู้ชม
นะ
ให้สุงวดด้วยครับ
เขาให้สุงวด
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
ไปค่ะท่านผู้ชม
ไปเตรียมธูปเทียนกราบไหว้แล้วก็พร้อมทั้งของเซ่นไหว้ปู่นำกันนะครับท่านผู้ชมไปครับ
กับปู่ขุนอุดมเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียน กราบไหว้ปู่ขอโชคขอลาภนำปู่อีก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
นะครับ ท่านผู้ชมวันนี้นะครับกับมาวินชาแนลกับป้าต๋อยคนมีเส้นกับ เดี๋ยวว่าท่านผู้ชมนะครับมากราบไหว้ ครับขออนุญาตทายถ้ำแล้วก็ขอโชคขอลาภนำปู่ขุนอุดมคือเก่านะครับท่านผู้ชมพองวดที่แล้ว เขานะครับท่านผู้ชม นี่ครับ746นะครับเลขธูปที่ขอปู่ขุนอุดม งวดนี้คิดว่า เพิ่นก็สิให้คือเก่าแล้วครับแต่ว่าท่านผู้ชมก็ติดตามให้ดีนะครับว่าเพิ่นสิให้ถึงจุดใดว่าแน่นะครับเลขธูปงวดนี้อาจจะเข้า3ตัวตรงก็ได้เนาะ
แม่นค่ะ
ถ้าเพิ่นเมตตาสงสาร ตอนนี้กำลังเตรียมผลไม้เนาะครับท่านผู้ชม เป็นของหวานกับมีน้ำนะครับนี่ มาถวายปู่เดี๋ยวจะได้ จุดยาสูบจุดบุหรี่ให้ปู่น้ำก่อน
งวดที่แล้วก็จุดให้ปู่ด้วยเนาะ
เพราะ งวดที่แล้วจุดให้ปู่ปู่เพิ่นมักสูบยา
งวดที่แล้วก็จุดให้ปู่
จุด สูบยาใบตองกรอบไงนะครับท่านผู้ชม
นี่ผลไม้บักสม ตั้งบ่ดี
วันนี้ก็สิมาขอโชคลาภนำปู่กับ เลขธูปกับเขย่าเซียมซี่คือเก่าแหละครับท่านผู้ชม อันนี้เป็น ของหวาน
เป็นเยลลี่โอ้ปู่คือได้กินเยลลี่เอาจุดยาสูบให้ปู่ก่อนใหญ่ๆนั่นปู่เพิ่นมัก
สาธุเด้อปู่เด้อ ออกยาใหญ่ปู่เพิ่นมักครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจุด กอกยาใหญ่ให้ปู่สูบ โอ้ยปู่เพิ่นก็สิอารมณ์ดีใจดี มันก็สิให้โชคให้ลาภ ตรงๆปังๆต้องงวดนี้ เพิ่นนั่งมีความสุขยิ้มเปื่อยๆอยู่
เพิ่นมักยาสูบ
โอ้หอมเลยครับท่านผู้ชม ยาสูบพันใบตองหอมๆใบตองกล้วยแห้งไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับใบตองกล้วยแห้งจุดแล้วครับท่านผู้ชม ถูกปูเด้อลูกหลานต่อยาสูบต่อบุหรี่ให้แล้ว สูบได้แล้วปูเอ้ย ถูก ทำวันนี้นะครับท่านผู้ชม กาสิมาขอโชคลาภเดี๋ยวให้ป้าต๋อยเป็นผู้เขย่า ครับเขย่าเซียมซี่นะครับท่านผู้ชม ก่อนนี่ก็บอกกล่าวเพิ่นก่อนนะครับเดี๋ยวจุดธูปจุดเทียนแล้วก็จุดธูป บอกกล่าวปู่ก่อน
คือจังสิเห็นเลขอยู่นำโตปู่เดี๋ยวจังค่อยเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ สาธุเด้อปู่ขุนอุดมเอ้ยมื้อนี้ ช่องมาวินชาแนลป้าต๋อยคนมีเส้นก็ได้เดินทางมากราบไหว้มาสักการะ เป็นผลไม้ทั้งของหวาน ดอกไม้ธูปเทียนสักการะกราบไหว้ปู่ ขออนุญาตถ่ายทำคลิปขอโชคขอลาภ ไปฝากไปต้อน FC ทางบ้าน ที่กำลังรอความหวังนำปู่อยู่กะหลายเนาะปู่เอ้ยเดี๋ยวนี้ทั่วโลกแล้วปู่กำลังติดตาม ขอโชคขอลาภนำปู่โดยตั้งตารอคอยแต่ละงวดนี้ FC แต่ละท่านแต่ละคนเพิ่นก็รอความหวังจากปู่ซึ่งปู่เป็นปู่มีหูแก้วตาทิพย์ สิได้มาโปรดภายเพื่อเอาโชคเอาลาภให้กับ FC ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกัน ให้ปังๆมันๆโดย การเสี่ยงทายเลขธูปกับเลขเซียมซี่ ของเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1งวดวันที่ เท่าใดก่อน
วันที่1
วันที่1 กุมภาพันธ์โอ้ผมก็ลืมมือลืมเว้นแล้วครับเฮ็ดตะเวียกเลย
วันที่ 1 กุมภา
<laughs> นะครับท่านผู้ชมวันที่1 กุมภาพันธ์เนาะครับ มื้อนี้มาขอโชคลาภนำปู่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าปู่คงจะให้สู่งวด แล้วก็งวดนี้ก็คงจะให้เหมือนเดิมนะ
ขอสามโตตรงๆเด้อปู่เอ้ย
ก็อย่าลืมเด้อครับท่านผู้ชมเอ้ยคันท่านมีโชคมีลาภ ร่ำรวยกันแล้วก็ มาบูรณะมาสร้าง
ของเส้นของไหว้
หรือว่า มาเซ่นไหว้ปู่สิเป็น อันใดก็ได้เนาะในส่วนที่ว่าปู่เพิ่นมักเป็นผลไม้รากไม้เป็นของหวานอาหารคาวหมู่นั่นล่ะ
ผลหมากรากไม้
ก็ มามอบมาถวายให้ปู่ นำกัน สำหรับมื้อนี้ก็ ลูกหลานช่องมาวินชาแนลครับป้าต๋อยคนมีเส้นก็เป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้ FC ทั้งบ้าน ให้ได้นำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจังไดมาขอปู่เพราะว่าปู่เพิ่นก็ใจดีมายามใดเพิ่นก็ให้ยามนั้นน่ะให้ติดไม้ติดมือเมียบ้านเมียซองไปฝากไปต้อน FC ทั้งบ้าน
แม่นค่ะ
ทุกครั้งเลยครับ งวดนี้ก็
แต่มาขอปู่นี่เขาสุงวดเลย
ลูกหลาน แม่น ลูกหลานมาครั้งนี้ก็ มีความหวังอย่างสูงยิ่งเลย ก็ขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภคือเก่าเด้อปู่เด้อสา
สา
ธุ
ธุ ปังๆดังๆสามโตตรงๆเด้อปู่เอ้ย ไปฝากไปตอน FC ทางบ้านผู้เพิ่นรอความหวังจากปู่
ถ้าใช้ป้าต๋อยเพิ่นเขย่าเซียมซี่เนาะครับท่านผู้ชม
เด้อปู่ขุนอุดมมื้อนี้ป้าต๋อยคนมีเส้นก็สิได้มาขอโชคขอลาภนำปู่เป็นงวดของวันที่1 กุมภาพันธ์ 2566เนาะปู่เนาะ ปู่สิให้ตัวใดปู่หยิบออกมาเลยเด้อปู่เด้อสามตัวตรงๆปังๆเด้อปู่เด้อสาธุ เอาออกมาพร้อมกันเลยค่ะ
ออกมาสองไม้นะครับท่านผู้ชม
ออกย่างยากเลย
ไม้นี่ไม้แรกครับ ไม้แรกนะครับออกมาเป็นเลขโอ้ยผมก็เห็นตาพอดี หมายเลขหนึ่งครับท่านผู้ชมไม้แรกไม้ที่สองลนไหลตามออกมาคือ หมายเลข7ครับเป็น
เอา17
17ครับท่านผู้ชม 17นะครับท่านผู้ชม
เอาอีหยังก็เกิดขึ้นได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ไปอีกขออีกไม้หนึ่งนะครับครู17ออกแล้ว ไม้ที่สามออกมาแล้วครับท่านผู้ชม หมายเลข4หมายเลข6เลยเนาะ
แมน6
โอ้ยผมกับตาบดีตะเวนไก่ตกเด่นหมายเลข6ครับท่านผู้ชม
176
176
หรือ179
176นะครับท่านผู้ชม ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขถูกแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เพราะว่านี่ก็ตะเวนตกดินกับกำลัง จะ
คำ
ค่ำมืดแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวไปเบิ่งเลขถูกน้องกัน ว่าปูเพิ่นให้ตัวใดเอ๊ะเอาปลาต้อยใหม่บ้านเบิดสำเร็จ
ใหม่พระท่านเบิดเดี๋ยวเบิ่งน้ำปูเพราะว่าเห็นอยู่น้ำ
ใหม่บ้านเบิด ครับ
โตปูว่าเพิ่นแม่น
บ่ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ จุดต่างๆนำกันนะครับท่านผู้ชมไปครับ
ไปค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะ
เบิ่ง ตามจุดต่างๆนี่มัน
แล้วก็เดี๋ยวค่ะไปเบิ่งมันมืดไหม
ผมก็บ่ได้เตรียมไฟมาเนาะ
บ่ได้เอาไฟมา
กับกสิคมประมาณนี้นะครับเห็นเลข มีเลขถูกกับเลข
มืดบ่ได้เอาไฟมานำค่ะท่านผู้ชม
เลขถูก กับเลขเซียมซี่นะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ ไปค่ะไปเบิ่งเลขธูปกันว่าปู่เพิ่นสิให้ตัวใดเอ้า เป็นเลขตัวใดเนาะนี่เนาะท่านผู้ชมเอ้ย เป็น306เนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม
เป็น 306 กับเลขเซียมซี่ 176นะครับท่านผู้ชม
ทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้แง่งเนาะค่ะ ปู่เพิ่นให้แล้วเนาะค่ะทั้งเลขเซียมซี่เลขธูป ไปเบิ่งตามจุดต่างๆก็บ่ได้เอาไฟมาเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่มื้อนี้ก็ได้นำผลไม้ มีผลไม้ ของหวานของคาวมาถวายเนาะค่ะเนาะ มีเป็นผลไม้มีขนม พร้อมทั้งดอกไม้ธูปเทียนน้ำส้ม น้ำแดงน้ำหวานเนาะค่ะท่านผู้ชม น้ำแดงน้ำหวานมาถวายปู่ คิดว่าปู่เพิ่นก็สิให้แล้วเนาะค่ะเนาะเลขธูปเลขเซียมซี แต่ว่ามาหาปู่ยามใดปู่ก็บ่เคยพลาดเด้อค่ะมอบโชคให้สุเทียเลย จังหวัดที่แล้วปู่เพิ่นก็มอบโชคให้เนาะค่ะนี่เป็นผลไม้ที่มาถวายปู่เนาะค่ะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดเบิ่งเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเนี่ยอยู่น้ำบักส้มเนาะค่ะ
เลข
ส้มเขียวหวาน
โชคลาภ
มี3มี4ค่ะท่านผู้ชม
เซียมซี่นะครับท่านผู้ชม ซึ่งต่อไปเป็น
เห็นเป็น3เมื่อเป็น3เมื่อเป็น7เป็น3เป็น7ค่ะท่านผู้ชมนะ เห็น37อยู่บักส้ม
ท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัว
เนาะค่ะท่านผู้ชม
1 กุมภาพันธ์
กับสำหรับปู่ขุนอุดมเนาะค่ะ นี่กับมาหอดมาถึงปู่แล้ว ท่านผู้ชมอยากขออีหยังปู่ก็ขอเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมอยากได้อีหยังอยากได้โชคได้ลาภอยากได้รางวัลที่หนึ่ง หรืออยากได้เลขท้าย ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอปู่เลยเด้อค่ะงวดที่แล้วปู่เพิ่นก็ให้เขาเนาะค่ะเป็นเลขธูป746เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขธูป กับปู่ขุนอุดมเนาะค่ะ ก็เลขธูปเลขเซียมซี่ท่านผู้ชมก็ได้เบิ่งได้แง่งกันแล้วเนาะค่ะเอาก็สำหรับคลิปนี้ก็ ป้าถอยก็ขอ กราบลาปู่แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันสุผู้สุคน ให้ถืกรางวัลที่หนึ่งเด้อ FC ทุกท่านเนาะค่ะเดินทางไกลๆก็ขอให้ แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงให้โชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันสุผู้สุคนเนาะค่ะได้โชคได้ลาภนำปู่ก็อย่าลืมเด้อปู่อัน ของเส้นของไหว้ขนม ผลหมากรากไม้หรือสิเป็นหัวหมูหาเทียถือรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าต๋อยคนมีเส้นมาวิน Channel ในเด้อค่ะก็สำหรับสุดท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ